ครับ สวัสดีครับ อ่ะ ก็ เดินมาดูครับว่ามันแห้งหรือยัง แห้งแล้วครับ เพราะมันเป็นดินทรายครับผม อ่ะ ก็ ตรงนี้ทำยากมากเลยครับ เพราะมันเป็นดินหล่มครับ ดินดินมันจะจม <laughs> พอเปิดน้ำแห้งเข้าไปว้ายดูสิ ดูไม่ได้เลย พอเปิดน้ำแห้งไป แต่ตอนน้ำขังอยู่ก็ พอดูดูได้ พอน้ำแห้ง ดูไม่ได้เลย นี่ครับ แห้งแล้วครับ ก็เป็นดินทรายครับ ฮึบ โอ้ย เดินได้หรือเปล่า ฮึบ ฮึบ โอ้ย ไปได้หรือเปล่าลูกเพ่ ฮึบ อ่า โอ้ ไปไม่ได้ สงสัยต้องถอย โอ้ ไปได้อยู่ ไปได้ไหม ฮึบ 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 โอ้โห เกือบครับ อ่า เกือบครับ เกือบ นี่ อ้อมต้นยางครับ ขุดมุดอ้อมต้นยาง ก็บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวไป คลองเนาะ นี่เจ้าเสร็จแล้วเรียบร้อย ฝั่งทางนี้ฝั่งทางโน้นสงสัยจะต้องได้ผมนี่แหละทำเหมือนเดิม แต่เอารถเล็กทำครับฝั่งโน้น นี่ครับ ตรงนี้ครับ เอาแมคโครมุดครับ <laughs> มุดต้นยาง <laughs> มุดต้นยางครับ นู่นฝั่งนู้นก็เอาแมคโครมุดเหมือนกัน ก็โล่งสบายครับ โล่งสบายเลย มองไปก็โล่งครับ ตอนถ่ายให้ดูตอนครั้งแรกเป็นไง มืดตึ๊บเลยใช่ไหม พอทำเสร็จแล้วโล่งครับ โล่ง เนี่ยเอาแมคโครมุดไปทำนะครับเนี่ยตรงเนี้ย แมคโครเดินมุดช่องเล็กๆพอที่จะเบี่ยงได้ นี่ นี่ครับตรงนี้ก็มุด มุดนะครับ อืม มุด มุดโกยโกยปัดปัดไป โล่งเลย แจ๋วเลย เนี่ยมีตรงนี้ไม่ได้มุด ตรงนี้ไม่ได้มุดครับ ก็ไม่เป็นไร นิดหน่อย แต่ก็มุดได้อยู่ถ้าจะมุด แต่ไม่ได้มุด มุดได้อยู่แต่ไม่ได้มุดครับ เดินเตลิด เสมอดินเลยครับมองไปนี่โล่งเลยเห็นไกลเลยครับ โอ้ พอเปิดน้ำมาเนี่ยน้ำไหลแห้งหมดเลย โล่งเลยไหมครับ ยิ่งถ้า กอไผ่สามสี่กอนี้ลงหมดเนี่ยยิ่งโล่งกว่านี้อีก เนี่ยถ้าฝั่งนี้ไปเนี่ยโอ้ยืนถ่ายตรงนี้นี่เห็นสันเขื่อนเลย โล่งเลย สะพานนี้รื้อออก ไปข้ามที่เดียว ข้ามที่ตรงนู้น แต่ก็ไม่เหลือหรอกน้ำมาล้นขาดตรงนั้น ฟ้าร้องฝนจะตก แจ๋วเลย แจ๋วเลยครับ เสร็จเรียบร้อย เสร็จภารกิจเสร็จฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็สงสัยได้ผมทำเหมือนเดิมนั่นแหละ ดูไปแล้ว ดูทรง เดี๋ยวต้องมาสับเปลี่ยน control คืนครับ ได้ยินแต่เสียงตัดไม้ มีแต่ต้นยางใหญ่ๆเลยครับ เจ้าแม่ตะเคียน ก็ เข้ามาดูได้ครับ ต้นยางใหญ่ๆเป็นสำนักสงฆ์นะครับ อยู่สันเขื่อนครับสันเขื่อน สายตรีสี่ มาครับ ต่อตะเคียนใหญ่ๆเลย มาดูได้ มาขอโชคขอลาภ นี่ครับ นี่ โอ้ ต่อตะเคียน ครับหลับพิมพ์นี้ สวัสดีครับ